มันก็คือ ไปไงวะ หลงลับแล นี่ค่ะนี่ แล้วเราก็ นี่ไง แกะแล้ว เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อเน้นๆ เดี๋ยวกินอวดให้ดูนะคะ ใช้ได้ เอ้ยนุ่ม มากเหนียวมากนุ่ม ฟิน นี่เลย นี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว อร่อยละมุน หวาน เหนียวเนื้อจะเหนียวมากเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดอ่ะ ท่านผู้ชมคะดูเม็ดด้วยอันนี้คือเม็ด เล็กมากเลยค่ะนี่เห็นไหม มันเป็นทุเรียนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มันเป็นทุเรียนที่หากินยากนะคะต้องมาที่ลับแลที่เดียวนะคะถึงจะมีให้ทาน ที่อื่นไม่มีนะคะ นี่ค่ะทุเรียนขึ้นชื่อมากของหลงลับแล ทุเรียนชนิดนี้ประวัติเขามีนะคะ แล้วก็ยาวมากประวัตินี้ อร่อยมาก ถ้าใครได้มาเที่ยว